สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8000
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สีสันบันเทิงมีข่าวไฮไลท์ของคู่จิ้น บอยปกรณ์และมากกี้ราศีที่ล่าสุดได้ข่าวมาว่าหนุ่มบอยก็มี safe house ส่วนตัวสไตล์ jungle ไว้รอต้อนรับน้องสาวคนนี้โดยเฉพาะ ไม่ได้แค่พูดนะคะ แต่ว่าเรามีภาพมายืนยันความหวานกันด้วยละค่ะ
Safe House หลังนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ เพราะเป็นสถานที่เดียวที่พระเอกบอยปกรณ์สามารถเฝ้ามองดูคู่จิ้นอย่างนางเอกมากกี้ราศีได้เต็มตาในละครเรื่องในสวนขวัญ โดยถือเป็นจุดขายหลักของละครด้วย งานนี้ผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์ทุ่มทุนหลักแสน สร้างบ้านบนต้นไม้ตามบทประพันธ์ ซึ่งสิ่งที่ยากที่สุดคือการหา location ให้เหมือนในเรื่องเป๊ะๆ เรียกว่าใช้เวลาหานานกว่าขอคิวทอง ของคู่พระนางบอยมากกี้ซะอีกค่ะ แต่ละฉากในบ้านนี้เลยมีแต่ความหวานซึ้งอบอุ่นชวนจิ้น คืนกำไรกันเต็มที่ ทั้งสองพระนางก็สวีทกันสมจริง น่ารักเวอร์เวอร์ก่อนสาวมากกี้จะเฉลยว่ากว่าจะผ่านบันไดสูงปรี๊ดขึ้นมาโรแมนติกบนนี้ได้ ขาเรียวๆก็สั่นพับๆเลยละค่ะ
ครับมากกี้เขากลัว
ที่จริงตอนแรกไม่กลัวเลยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยอยากมีบ้านต้นไม้มาก
ใช่ ใช่
คือ มันโยกค่ะมันโยกมันโยกมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เหมือนบันไดปกติแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่
ตอนซ้อมก็เขาก็ปีนขึ้นไปตอนแรกเขา
ปีน
ผมก็ต้องปีนตามไงแล้วเขาก็ส่งเสียง <sighs> อย่างเงี้ยคือตอนแรกนึกว่า acting คือ acting ก็เขาต้องกลัวในเรื่องอะไรเงี้ย <sighs>
คือก่อนที่จะซ้อมเราก็ไม่รู้ว่ามันโยกสักพักหนึ่งก็หนูก็เลย <sighs> เสียง
คุณผู้ชมทางบ้านอยากชมไหมครับ เฮ้ซาวมา
ไม่
ตอนนี้มาดูกันกับทีมนักแสดงที่กำลังมาแรงสุดๆทั้งหน้าจอ ล่าสุดได้ข่าวมาว่าละครเพิ่งจะ on air ไป ก็เตรียมมีโปรเจกต์ก้าวต่อไปของ The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2 กันแล้วล่ะค่ะ
โกยเรตติ้งกระฉูดตรึงแฟนละครให้ติดกันหนุบหนับได้ตั้งแต่ไม่กี่ตอนที่ออกอากาศสำหรับภาคต่อของละครแนวแฟนตาซี Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2 งานนี้เล่นเอาทางสำนักพิมพ์พิมพ์คำเจ้าของบทประพันธ์ชุดนี้ปลื้มปริ่ม ขอเดินทางมาขอบคุณไทยทีวีสีช่อง 3 ด้วยหนังสือชุด The Sixth Sense หน้าปกใหม่สวยใสปิ๊ง พร้อมให้แฟนคลับได้เก็บสะสมเป็นคอลเลกชันรวมถึงขอแอบโฆษณาหนังสือน้องใหม่แกะกล่อง รักฉบับเซเลบที่การันตีว่าจะเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการอ่านนิยาย ใครที่เป็นคอละครและหนอนหนังสือไม่ควรพลาดค่ะ
ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากครับ กลุ่มที่ เป็นแฟนๆของพิมพ์คำเนี่ยนะครับ ก็คือกลุ่มที่ได้มาจากทีวีล้วนๆนะครับ ก็ผู้อ่านเดิมครับ ผู้ที่ชอบสะสมปก ที่เราจะเปลี่ยนปกมาหลายเวอร์ชันแล้ว เขาก็ตามซื้อ โดยเฉพาะตอนนี้เราเปลี่ยนปกใหม่นะครับ เป็นปกคู่ขวัญเขาเลยนะครับ ตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม5นะครับ ซึ่งเขาก็ตอบรับดีมากครับ
ตอนรับเทศกาลฮาโลวีนก่อนใครเลยค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมค่าย BEC เทโรจับมือจัน 25 เชิญผู้โชคดี 10 คนมาวัดใจ กับกิจกรรมหลบผีบุกโรงพยาบาลผีสิง โดยมีสาวกวางพรพัฒสอนนางเอกละครหลบผีผีไม่หลบ นำทีมนักแสดงน้องใหม่ในเรื่อง กิฟต์มนชยา อีฟเกตหทัย บูมชยาดา ดิวพิชพงศ์พาทุกคนเข้าโรงพยาบาลร้าง ที่เซตขึ้นมาโดยเฉพาะ เริ่มต้นให้เขียนใบลาตายก่อนจะเจอผีคุณหมอพยาบาลคนไข้มาหลอกหลอน แถมมีซอมบี้วิ่งไล่กวด ซึ่งงานนี้ต้องยกนิ้วให้ทีมเอฟเฟกต์เพราะสร้างบรรยากาศและแต่งทีมผีได้ชวนขนหัวลุกสุดๆ ขนาดสาวกวางนางเอกถึงขั้นนำทุกคนกรี๊ดซะเอง เรียกว่าเหนื่อยมันฮากันเต็มที่ ก่อนได้รับของที่ระลึกการันตีความใจแข็ง ซึ่งแฟนๆทุกคนติดใจและออกปากว่าจะไม่พลาดดูละครหลบผีผีไม่หลบ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ 5 โมงเย็น 45 นาทีแน่นอนค่ะ
โอ้ยมากค่ะเพราะว่าแต่งหน้าเอฟเฟกต์ได้เหมือนจริงมากๆ ต้องบอกว่าผีนี้มีทุกซอกทุกมุม แล้วก็เขาแต่งหน้าเอฟเฟกต์ได้เหมือนจริงมากๆ เขาแบบวิ่งไล่ตามมาตลอดเวลาเลยค่ะ
โดยเฉพาะเสียงกรี๊ดผีเสียงกรี๊ดของผีนะ ดังกว่าพวกเราด้วย
แฟนๆคนไหนไม่รู้เหยียบเท้าผมครับ
ก็ต้องฝากดูกันด้วยนะคะ สนุกแน่นอน
หนุ่มโรแมนติกอารมณ์ดีบอยโกสิยพงษ์จากค่าย Love Is ชวนแฟนๆ เพลงรักไปดูดดื่มกันในคอนเสิร์ตบอยโก Family Christmas Together ฉลองคริสต์มาสและปีใหม่ไปพร้อมๆกัน งานนี้ศิลปินจากค่าย Love Is แห่มากันเกือบยกค่าย นอกจากจะมาร่วมร้องเพลงรักแล้ว ยังสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันคุมบูธเกมส์อย่างหนุ่มน้อยตกน้ำสอยดาวสาวเดือน ประตูปริศนา บูธงัดข้อ ซึ่งมาชวนพี่ๆสื่อเล่นสนุกกันในงานแถลงข่าวก่อนด้วย และงานนี้พี่บอยยังมีเซอร์ไพรส์ special สุดๆ เพื่อคนที่มีผมน้อยที่จะมาเตรียมรับการต้อนรับที่อบอุ่นอบอุ่นอย่างไม่คาดคิดเลยค่ะ
ช่วงปลายปีอ่ะกรุงเทพโล่งมากเลย คือคนไม่ค่อยอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปต่างจังหวัดกันหมด เราก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเราจัดคอนเสิร์ตในช่วงนั้นน่ะช่วงที่คนเหลือน้อยๆอะครับ มันก็คงจะแบบชิลดีอ่ะขอฝากคอนเสิร์ตนะครับ Boy Go Family นะครับ Christmas Together ในวันที่ 28 เดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ยังไงพบกันในวันนั้นแล้วก็เชื่อเลยว่าคุณจะสนุกมากๆแน่ๆนะครับ
เจอกัน 28 ธันวาคมนี้ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major และอย่าลืมเอาของขวัญคริสต์มาสติดมือไปด้วยคนละ 1 ชิ้นนะคะ พี่บอยเขารอเซอร์ไพรส์ในงานค่ะ อิ่มบุญและอิ่มใจกันไปตามๆกันเลยค่ะสำหรับคณะผู้จัดละครช่อง 3 และนักแสดงที่นำทีมโดยแม่ก้อยธาริกา พี่หน่องอรุโนชา พี่กอบสุข พี่ตุ๊กดวงตา พี่ปูปริศนา พี่เอกสมา พี่อูมวิยดา ที่ไปมอบความสุขแก่เด็กๆที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายที่จังหวัดมหาสารคาม ส่งมอบลานกีฬาซุปตาช่อง 3 ในโอกาสทำบุญเทียนโฮม ซึ่งเป็นประเพณีของพี่น้องภาคอีสาน งานนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะ ว่าทำความดีมักรู้สึกดีฮอร์โมนเอนโดรฟินล้นเวอร์ งานนี้ต้องระบายกันหน่อยแล้วค่ะ
และข่าวที่ดีที่สุดในวินาทีนี้ ช่อง 3 จะเปิดโอกาสให้แฟนๆ ของ 5 คุณชาย ได้มีโอกาสจับจองเป็นเจ้าของ box set สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ในงานบันทึกก้าวต่อไปสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ในวันพุธที่ 16 นี้ โดยจะมีขายในงานเพียงแค่ 1,000 ชุดเท่านั้น ที่ลาน Work and Play ชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซาแกรนด์พระราม 9 หลังจากนั้นสามารถสั่งซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ ส่วนตอนนี้ไปอารมณ์ดีกันต่อกับพี่เคนธีรเดชและพี่ชมพู่ในละครอันเกาะกลรักสตรอเบอรี่ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก P2 แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ